วันนี้ จะยกบุคลาธิษฐานเป็นที่ตั้ง คือ ยกบุคคลให้เป็นตัวอย่าง มีโยมอยู่คนหนึ่ง ได้ถึงคราวตาย ตอนอายุ70 ปี พอลงไปถึง ยมโลกแล้ว โยมคนนี้ ก็ไปต่อว่า ทำไม จะเอาชีวิตผมมา ทำไมไม่ไปบอก ไม่ไปเตือนผมบ้าง ผมจะได้เตรียมตัว ที่จะสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี พญายมทูตก็เลยกล่าวว่า เจ้านั้น เผลอไผลไปตามกิเลสทั้งหลาย เราได้ให้ พญามัจจุราช ไปเตือนเจ้าแล้ว แต่เจ้านั่นแหละ ไม่รู้ว่า เราส่งพญามัจจุราชไปเตือน เพราะว่าเจ้ามัวแต่ลุ่มหลง ที่จะหาแต่ทรัพย์สินเงินทอง เข้าของทั้งหลาย ให้ได้มามากที่สุด เจ้าก็เลยไม่เห็นว่า สิ่งที่ข้าส่งพญามัจจุราชไปเตือนเจ้านั้น คืออะไร คือ หนึ่ง ดำก็ขาว ยาวก็สั้น ไอ้ที่มั่นก็คอน ไอ้ที่หย่อนมันก็ตึง แต่เจ้าไม่ได้พิจารณาเลยว่า ผมของเจ้านั้น เมื่อก่อนนี้ ดกดำ แต่พอเจ้าอายุ50ขึ้นมา ผมของเจ้าก็ออกเป็นดอกสีเลา แล้วเป็นสีขาว นี่แหละเราไปเตือนครั้งแรก และเราไปเตือนครั้งที่สอง <coughs> ไอ้ที่ยาวมันก็สั้น ก็คือตาของเจ้านี่แหละ เมื่อก่อนนี้ เจ้าอาจจะมองอะไรได้ไกลๆเห็นชัด พอเจ้าเริ่มมีอายุมากขึ้น ตาของเจ้านั้น แทนที่จะมองได้ยาว ก็มองได้ สั้นขึ้น นี่แหละเราได้ให้พญามัจจุราชไปเตือนเจ้าแล้ว ไอ้ที่มั่นมันก็คอน ก็คือฟันของเจ้านี่แหละ ตอนหนุ่มตอนสาว ฟันของเจ้านั้น มีครบทั้ง32ซี่ ผลสุดท้ายมันก็คอน เจ้าก็ไปถอนออก และได้ใส่ฟันปลอมแทนฟันจริง นี่เราให้พญามัจจุราชไปเตือนเจ้าแล้ว แต่เจ้าไม่สนใจ ไอ้ที่หย่อนมันก็ตึง ก็คือหูของเจ้านั่นแหละ เราได้ให้พญามัจจุราชไปเตือนว่า เมื่อก่อนนี้ใครพูดอะไรเบาๆ เจ้าก็ได้ยิน แต่พอเจ้าแก่ตัวลง หูของเจ้าเริ่มหนักขึ้น บางครั้งบางคราว เขาพูดกับเจ้าเบาๆ เจ้าก็ไม่ได้ยิน สี่อย่างนี้ เราได้ให้พญายมทูต ไปเตือนเจ้าแล้ว แต่เจ้าไม่สนใจว่า ชีวิตของเจ้านั้น เริ่มแก่แล้วก็ป่วยแล้วก็ตาย เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอเตือนพวกเราทุกคนด้วยเหมือนกัน อย่ามัวหลงประมาทมัวเมาในชีวิต เลยไม่ได้สนใจว่า บัดนี้ พญามัจจุราชได้มาเตือนพวกเราแล้ว ขอให้เราอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท ขอให้เราจงพิจารณาว่าเราเริ่มแก่แล้วหรือยัง